สุดท้ายค่ะ งานวิจัยทั้งหมดเลยเนี่ยจะไม่น่าสนใจเลย ถ้ามันขาดความปลอดภัยค่ะ ประเทศอังกฤษโดยมหาวิทยาลัยเคนต์นะคะ ก็ได้ศึกษาว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยเยอะมากเลยที่ศึกษาเกี่ยวกับ microcurrent เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพต่างๆ การกระตุ้นนู่นนี่นั่น อยากจะรู้ว่าทำเนี่ยมันมีผลข้างเคียงกับเราหรือเปล่า ซึ่ง paper ตัวนี้ค่ะจาก Kent University เนี่ยสามารถที่จะยืนยันได้เลยนะคะว่าการใช้ microcurrent เนี่ยไม่สามารถทำให้เกิดผลข้างเคียงกับมนุษย์ได้ แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่า microcurrent ตัวนี้ปลอดภัยสามารถใช้ได้ เรามาดูค่ะว่าขั้นกว่าของการนวดเนี่ยมันคืออะไร ในสปาหรือการนวดบำบัดต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะช่วยแค่คลายกล้ามเนื้อ แต่มันจะไม่มีผลต่อการสร้างโปรตีน ต่อการสร้างเซลล์ ต่อการซ่อมแซม ต่อการให้พลังงานชีวิตของเรานะคะ แต่ถ้าเผื่อสมมติว่าเราใช้การนวดเนี่ยควบคู่ไปกับกระแสไฟ microcurrent เนี่ยเราพบว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มันมากยิ่งขึ้น และมากไปกว่านั้นค่ะ โลกไม่ได้หยุดอยู่แค่ microcurrent Nu Skin ก็ไม่เคยหยุดอยู่ที่ microcurrent เราก้าวก็ไปถึงขั้นกว่า เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีที่สูงกว่า คือเราได้พัฒนาไปถึง adaptive microcurrent ค่ะ มันจะเกิดกระแส กระแสตัวนี้ก็คือการสลับขั้วนะคะ อันนี้คือขั้วไฟฟ้าของ adaptive microcurrent มันคือขั้นกว่าของ microcurrent ค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้า adaptive microcurrent ตัวนี้จะไปกระตุ้นในระดับเซลล์เนี่ยทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยเกิดการสร้างพลังงาน เอ ที พี ขึ้นมาค่ะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับโรงงานโรงงานหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ผลิตพลังงานนะคะ เจ้าตัวไมโตคอนเดรียตัวนี้ให้เราสังเกตว่ามันจะมีลักษณะของการพับไปพับมาเขาเรียกว่าเป็นการพับแบบลามิน่า เหตุผลที่มันจะต้องพับไปพับมาเนี่ยเพราะมันจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะในการสร้างพลังงานให้กับชีวิตของเรา เจ้า microcurrent เนี่ยค่ะมันเข้าไปกระตุ้นไมโตคอนเดรียทำให้เกิดการสร้างพลังงานที่เรียกว่าพลังงาน เอ ที พี หรืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตค่ะไอ้เจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นโรงงาน เอ ที พี เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพลังของชีวิตของเรานั่นเองนะคะ การที่ร่างกายหรือว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีพลังงานเนี่ยมันทำให้กับมันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสามารถซ่อมแซมได้นะคะ ฟื้นฟูชีวิตของเซลล์ได้ มันก็เลยถูกเรียกว่าเป็นพลังงานของชีวิตค่ะ มันช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างพลังงานค่ะ ช่วยในการสลายไขมันทำให้เกิดการกระชับสัดส่วนได้ กระตุ้นการไหลเวียนของร่างกายค่ะ ในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบของเหลวอยู่ใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆเราก็มีเลือดเนาะ การที่ microcurrent เนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวเส้นเลือดแดงเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันจะลำเลียงออกซิเจนเนี่ยออกไปทั่วร่างกาย การที่ออกซิเจนเนี่ยถูกลำเลียงไปทั่วร่างกายอะค่ะ มันทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างแล้วก็กระจ่างใส อันที่สองค่ะก็คือการกระชับ ในการกระชับเนี่ย microcurrent เนี่ยค่ะช่วยทำให้เกิดการลดการบวมทำให้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มทำงานได้ดีขึ้น กระตุ้นทำให้มันเกิดพลังงาน ช่วยในการย่อยแล้วก็สลายไขมันทำให้เราใช้วิธีการนี้ค่ะในการลดไขมันในร่างกายทำให้กระชับสัดส่วนได้ ลดการเกิดเซลลูไลท์ค่ะ มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่สมดุล พอร่างกายของเราเข้าสู่สมดุล เราผ่อนคลาย เรารู้สึกมีความสุข สมองก็สั่งการให้เราหลั่งสารแห่งความสุขออกมา Nu Skin เนี่ยก้าวไปถึงขั้น Adaptive Microcurrent Adaptive Microcurrent เนี่ยเป็นการผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่ๆ เอามาใช้คู่กับกระแสไฟที่เรียกว่า Microcurrent ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเกิดการสร้างพลังงานชีวิต แล้วก็ช่วยสมานแผล แล้วก็ช่วยส่งเสริมการสร้างโปรตีนได้ด้วยค่ะ จากความรู้สึกของตัวเองเลยอะค่ะ WellSpa iO ตัวเนี้ย work มาก ยกนิ้วให้เลย ท่านทราบไหมคะว่าการที่ท่านใช้ตัว WellSpa iO ค่ะ มันเป็นการที่ท่านใช้เทคโนโลยีในระดับก้าวหน้าทันสมัยที่สุดนะคะ ร่วมกับนวัตกรรม ซึ่งเป็นปุ่มนวดค่ะ ตัวนั้นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่มันมีการใช้ปุ่มที่เหมือนลักษณะของข้อนิ้ว แล้วตัวนี้มันจะไม่ใช่นวัตกรรม ถ้าเราไม่จดสิทธิบัตร เจ้า WellSpa iO ค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยซึ่งเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไอ้ของของโลกนะคะ โดยเฉพาะงานวิจัยที่นำมาเสนอทั้ง ห้า งานวิจัยค่ะ ได้รับการตีพิมพ์ในในวารสารระดับนานาชาติ ซึ่งมันมีความน่าเชื่อถือได้ เพราะกว่าที่วารสารตัวนี้มันจะออกมาเผยแพร่ให้เราได้อ่านนะคะ มันผ่านการการอ่านจากผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวิชาการเนี่ยมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นการสร้างความมั่นใจว่า Adaptive Microcurrent ที่อยู่ใน WellSpa iO เนี่ยมันเป็นการทำงานแบบ Real Time นะคะ สามารถที่จะช่วยกระตุ้นกระชับปรับสมดุลของเราได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจเลยค่ะว่าเจ้า WellSpa iO เนี่ยยืนยันด้วยงานวิจัยที่ทรงคุณค่า และก็นวัตกรรมของ Nu Skin ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ